สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นป สาม ทุกคนนะคะ พบกับคุณครูอ้อมจิตนะคะ ถ้าพบกับคุณครูอ้อมจิตก็ต้องเป็นวิชาคอมพิวเตอร์ วิทยาการคำนวณนะคะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ เก้า แล้วนะคะ เราจะเรียนอยู่ในระหว่างวันที่ สามสิบ สิงหาคม ถึงวันที่ สาม กันยายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะเด็กๆ อย่าลืมนะคะ อ่าเราจะใช้หนังสืออยู่สองเล่มนะคะ เล่มที่หนึ่งเป็นแบบเรียนค่ะ วิชาเทคโนโลยีป สาม นะคะ พื้นหลังจะเป็นสีแดงนะคะ เราจะใช้สำหรับนะคะ เรียนในบทเรียนต่างๆ และนำมาทบทวน บทเรียนที่เคยเรียนมาแล้วนะคะ เพื่อเพิ่มพูนความรู้และความจำให้กับเด็กๆนะคะ ต่อไปจะเป็นเล่มที่สองนะคะ คือแบบฝึกทักษะนะคะ พื้นหลังจะเป็นสีขาวนะคะ เราจะนำมาใช้เวลาที่เราทำกิจกรรมต่างๆนะคะ เมื่อเราเรียนจบบทเรียนจากหนังสือเรียนนะคะไปแล้วนะคะ เราก็จะใช้เล่มนี้ค่ะ ในการทำกิจกรรมนะคะต่อไปนะคะ เด็กๆก็เตรียมแบบฝึกทักษะขึ้นมานะคะ แล้วก็เปิดไปที่หน้าหกนะคะ ใบกิจกรรมที่ หนึ่งจุดสาม นะคะ ปาร์ตี้โดนัทค่ะนะคะ เด็กๆอ่านคำชี้แจงนะก็สถานการณ์ที่ให้มาให้เข้าใจนะคะ แล้วก็นะคะมีตอบคำถามอยู่สองข้อนะคะ หน้านี้นะคะ เด็กๆไปทำมานะคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าครูจะมาเฉลยให้ฟังนะคะ ว่าเด็กๆทำถูกต้องหรือเปล่านะคะ ต่อไปก็จะเป็นกิจกรรมนะคะเป็นกิจกรรมที่ หนึ่งจุดสาม นะคะ แต่ว่าอยู่ที่หน้าเจ็ดนะคะลำดับของเด็กทั้งหกคนที่เข้าไปหยิบโดนัทเป็นดังนี้นะคะ ก็ให้เด็กๆนะคะ ใส่ว่าคนที่หนึ่งนะคะเป็น A B C หรือ D E F นะคะอาจจะมีทั้งหมด หก คนนะคะ แทนด้วยสัญลักษณ์ก็คือตัวภาษาอังกฤษเนาะ อ่าหกคนก็คือประกอบด้วย A B C D E F นะคะ เด็กๆก็เขียนลงไปนะคะอ่าคนที่หนึ่งเป็น A หรือเปล่าหรือ B หรือ C หรือ D หรือ E หรือ F นะคะ ก็ใส่มาให้ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าคุณครูจะมาเฉลยให้ฟังนะคะ เวลาที่นักเรียนนะคะทำใบกิจกรรมแต่ละหน้านะคะ ให้นักเรียนนะคะ เขียนชื่อนะคะ นามสกุล ชั้นเลขที่นะคะ ให้ครบทุกหน้าเลยนะคะ เพราะว่าเวลาเด็กๆนะคะ อัปโหลดนะคะงานส่งคุณครูนะคะ คุณครูจะไม่ทราบเลยว่าเป็นของใครนะคะถ้านักเรียน ไม่เขียนชื่อนะคะ ตัวอย่างนะคะเด็กชายมานะรักเรียนป สามทับหนึ่งเลขที่สี่สิบห้าเขียนไหมครบ ทุกหน้านะคะ ทุกแผ่นเลยนะคะเพราะเวลาส่งงานครูจะได้ทราบว่าเป็นของใครนะคะถ้าเด็กๆไม่เขียนครูก็ไม่รู้เลยนะคะว่าเป็นของใครนะคะเพราะแต่ละห้องเนี่ย ก็จะมีหลายคนนะคะแล้วก็มีหลายหน้าด้วยนะคะ เด็กๆต้องเขียนมาให้ครบนะคะ ไม่อนุญาตให้พิมพ์นะคะ เมื่อทำงานเสร็จนะคะค่อยมาเขียนชื่อนามสกุลให้เรียบร้อยแล้วค่อยถ่ายรูป แล้วก็อัปโหลดส่งนะคะ นะคะขั้นตอนการส่งใบกิจกรรมนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งเมื่อเด็กๆนะคะได้รับลิงก์ที่คุณครูอ้อมจิตให้ไปแล้วนะคะ เมื่อกดเข้าไปนะคะ ก็จะปรากฏ คำว่าส่งงานครูอ้อมจิตนะคะส่งงานครูอ้อมจิตเนาะ แล้วก็แล้วแต่ว่าเด็กๆจะ ได้ของห้องไหนนะคะเด็กๆอยู่ห้องไหนมันก็จะปรากฏห้องนั้นเลยนะคะอันนี้ตัวอย่างนะคะเป็นห้องสองเนาะ อ่าเมื่อเด็กๆนะคะ ได้แล้วนะคะ ก็จะปรากฏหน้านี้ขึ้นมา เด็กๆก็กดลงไปเลยค่ะตรง select file from your computer นะคะก็กดเข้าไปนะคะ อ่า แล้วเสร็จแล้วนะคะก็จะปรากฏนี้ขึ้นมา ให้เด็กๆกดคำว่า คลังรูปภาพ เมื่อกดคำว่าคลังรูปภาพนะคะโทรศัพท์ของเด็กๆนะคะ ก็จะปรากฏรูปขึ้นมาเยอะแยะเลยนะคะ เด็กๆจะส่งงานอันไหนเด็กๆก็แตะ นะคะแตะส่งแตะส่งแตะส่งก็จะเอานิ้วแตะนะคะก็จะเป็นเครื่องหมายถูกนะคะ เหมือนเด็กๆส่งงานในไลน์นะคะหรือว่าส่ง รูปภาพในไลน์นะคะคล้ายๆกันนะคะ ค่ะอย่างเช่นนะคะสมมุติว่าวันนี้นะคะเด็กๆนะคะ เด็กๆส่งไป สอง สองหน้าใช่ไหมคะ อ่าเขาสมมติว่าเด็กๆอ่า ทำสองหน้านะคะเขาก็จะปรากฏว่าสองทับสองอย่างนี้นะคะ อ่ะ สองทับสอง ก็คือ งานคุณนะคะ สอง สองรูปภาพนะ นะคะ แล้วก็อัปโหลด แล้วนะ สองรูปภาพนะคะ แล้วก็จะหลังจากนั้นก็จะขึ้นคำว่า please wait หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือโหลดแล้วนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่า รอสักครู่นะนะคะ เสร็จแล้วขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ก็คือจะขึ้นเครื่องหมายถูกแบบนี้นะคะ เครื่องหมายถูกแบบนี้นะคะ ก็คือ อ่า อัปโหลด successful thank you นะคะ ก็คือสำเร็จแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะบอกอย่างนี้ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเด็กๆก็ ปิดกากบาทนะคะ ปิดกากบาทตรงนี้นะคะ อ่า ปิดกากบาทออกได้เลยนะคะ อ่า ปิดกากบาทออกได้เลยนะคะ อ่า ก็คือเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ถ้าสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ใครยังไม่ส่งงานครูอ้อมจิตนะคะ สัปดาห์ที่แล้วก็จะมีอยู่ สี่งานเนาะ สัปดาห์นี้มีสองนะคะ ถ้าเด็กๆส่งครั้งเดียวมันก็จะเป็นหก นะคะ หกงานก็ส่งมาได้เลยนะคะ ทบทวนอีกสักนิดนึงนะคะ สัปดาห์ที่แปดนะคะ สัปดาห์ที่แล้วนะคะ อ่า มีงานอยู่สี่แผ่นนะคะ สี่แผ่นนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ สัปดาห์ที่เก้าก็มีสองแผ่น รวมทั้งหมดหกแผ่นนะคะ อ่า ถ้าใครยังไม่เคยทำส่งเลยก็ทำมาเลยทั้งหกแผ่นนะคะ แต่ถ้าใครทำเสร็จแล้วนะคะ แล้วอัปโหลดส่งคุณแล้ว สัปดาห์ที่แล้วสี่แผ่น สัปดาห์สัปดาห์นี้ก็ส่งแค่สองแผ่นนะคะ ก็จะครบหกแผ่นนะคะ จะพบกันใหม่นะคะเด็กๆ อ่า แล้วก็อีกสักนิดนึงนะคะ อย่าลืมนะคะ เช็คชื่อเข้าเรียนตามลิงก์นะคะ ให้ครูอ้อมจิตด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเด็กๆไม่ลงนะคะ ระบบก็ไม่แจ้งมาบอกครูนะคะ ว่าเข้าเรียนแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเด็กๆต้อง เข้าไปเช็คชื่อตามลิงก์นะคะ แล้วระบบก็จะส่งแจ้งครูอ้อมจิตเลยค่ะว่า ใครนะคะได้ลงมาเช็คชื่อแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ สัปดาห์หน้าเจอกันค่ะเด็กๆ